ขึ้นบ้านใหม่ ของไอ้ทุย นะ หมู่ 13 สิขึ้นบ้านใหม่ ไปทายก โอ้ เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่อะ ไป ไป ได้เวลาเด้นี่ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว มา ไปสิไปขึ้นบ้านใหม่นำ มาเด้อ มา
เจ้าของเฮือน เจ้าของเฮือน
เจ้าของเฮือนเด้นี่ สิขึ้นบ้านใหม่ หันหน้ามาดูครับ สิขึ้นบ้านใหม่บ่มื้อนี้
ครับผม
เออ ไป ขึ้นบ้านใหม่ ไอ้ทุยมื้อนี้ ไอ้ทุย ไอ้ทุย ครับผม เออ ขึ้นบ้านใหม่กัน นี่ครับ เจ้าของบ้าน ไอ้ทุย มันสิพา มันสิขึ้นเฮือนใหม่วันนี้มื้อนี้ กัน เออ กระเท้ากระเท้าจะเนี่ย เปิดเนี่ยหมัวนั่น มาขึ้นบ้านใหม่ มาขึ้นบ้านใหม่ มาขึ้น
นี่ แล้วเช้าก็กระเท้ามาแล้ว
เขาหันที่จะมาอยู่ก็เฝ้ารอเลย
คืออยู่ เออ คือ มาถึงจ้ำ มาถึงปากจ้อยเอา
นี่ถ้าลูกแหละ พาลูกพาหลานขึ้นบ้านใหม่เฮือนไอ้ทุยมื้อนี้ ไป ได้เวลาเด้ มาเด้อ ไปสิขึ้นเฮือนใหม่นำกัน เพิ่นว่ามื้อนี้มื้อดีว่าซั่น
ไปนะ เออ บึ้นครับผม
ข่อยย่างเด้อเฮือน มันบ่แปนปานใด
บ่ทันพัฒนา
เออ เขาขึ้นเฮือนใหม่ เพิ่น มันเพิ่นพระราชทางมัน บ่มีคำเว้าว่าหยังแหละ ไปจั่งนี้เฮาก็ย่างไปโลดบ่จั่งใด ขึ้นบ้านใหม่เด้นี่ครับ
เอามาแต่ไสเราคือจั่งพากันเหยียบน้ำมาเสียเป็น
เหยียบแล้วน้ำก็ได้ ลูกไปคนเดียว
ย่างจักรอบนี่ ไปสามรอบอ่ะ
ย่านแต่เสียเงิน เอารอๆ นะผู้ใหญ่
ลอยเด้ ขึ้นบ้านใหม่ของไอ้ทุยครับ ยกมือแท้แหละ ผู้ใดบุ มึงเอาเด้อพี่น้อง จักไผบุยกมือแท้แหละ ยกมือแท้แหละ เออ เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ว่าซั่น <laughs> หลาย
วัวก็ มานำ
เอามาเชิญครับเชิญ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ ไม่สยาเต็มบ้านนี่ โอ้ยช่างมาง้อห้วยก็มาแล้ว
ได้หลายตัวหรอสร้างมาก็
10 รอบไปละ
เอา
ได้หารถ10 รอบไปแล้ว ผลไปขายอยู่ที่บ่ไหวไปละ
อันคือเครื่องผมเต็ม
เอาไปเอาไปก่อนไปสัตว์เข้าไป
ศาสตร์ ศาสตร์ศาสตร์มีสมอนเด้อ ศาสตร์ก็คือผืน ศาสตร์พ่อหมอนพ่อ
ไปยังไงท่าน เอาไปปูให้เพิ่น ให้เพิ่นนอน
นอน
ประเพณีบ้านนอกเฮาเป็นจังซี่ล่ะครับเบิ่งได้ง่ายๆ
บ้านใหม่ไอ้ทุยเพิ่น กับขึ้นบ้านใหม่นี่ มี แต่มกกระจิ้มเขาน้ำมองไอ้อันนี้มันบ่ได้บ่แท้
น้ำหูเสานะน้ำหูเสาพี่
ขึ้นบ้านใหม่ครับ ตอนนี้
เป็นไก่แจ้
ทำพิธีตอนนี้ทำพิธีนอนครับเนี่ยเจ้าของบ้านครับทุยครับ ครับ เสละไก่เสขันมันก็น้อยบ่ได้ผม
เป็นไก่
พวกตีปีกกับบ่ดัง
พับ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 อ่ะ เอาเนอะ ไก่นมบ่หรือไก่เทานี่ โอ้ไก่นมเนาะ
นี่ไก่เห่าได้ป่ะเนี่ย
บ่ไก่เทาเนาะอ่ะ เอามีทั้งไก่นมไก่เทา ไก่ยังมัน
ไก่กลาง
ไก่กลางบ่เอา เอา ครับ ครับขึ้นบ้านใหม่ครับนี่ขึ้นบ้านใหม่
ขันพอติดเทียพ่อใหญ่เลยนี่
ไก่ขัน ฮะวันนี้ก็ฝันดีอยู่บ่ นอนบ้านไหมฝันดีอยู่ดิ ฝันว่าจังไหนหรอ ฝันว่า68ว่า โอ้เอ้าบ่มันบอกหวยเด้ ครับ
เอาฝ่ายมาผูกแขนเริ่มใหม่
ผูกแขนพามบ่ เอาแม่เท่าไหร่ แม่ไม่ไงผูกแขนแม่ มาแม่มาแม่มาแม่ มามามา มายายมา เพิ่นนอนตื่นเลยเด้เพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่นนอนตื่นเพิ่นขึ้นมาเพิ่นได้เพิ่นฝันว่าในยังบู้บังหันนี่ฟังเอาโลดครับ <laughs> เพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่พ่อใหญ่ท่านพ่อใหญ่ศรีขึ้นบ้านใหม่ ครับ มังหันไก่มันน้องแค่น้อย ขันโอ้ยขันม้วนยังครับไก่น้องแค่น้อยมังหันครับ ครับ <laughs> เอ้ามีหลายตัวเนาะไก่เนาะ
ไก่แม่ได้พวกกลาง
เบิดบ่คือวิธีมัน เบิดแล้วบ่วิธี
แค่ผูกแขนนั่นแล้วบาดนี้
มีแค่นั้นแม่นบ่
สู้ขวัญไปแล้ว
อ๋อแม่นบ่
มันสมบูรณ์แบบประตูขวัญพร้อมตักบาตรพร้อมแล้วดีกัน
ยามมื้อเช้าบ่ เออ
มันยังสมบูรณ์คักแท้
เออ
พูดพูดพูด
อันนี้
เดี๋ยวหา
เสือผูกได้ดอกไม้ผูกได้น้ำ
ครับ ผู้เสือลายครับเจ้าของบ้าน
นี่มันยังคือ ง่ายตอนนี้คือเฮียนแล้วก็หานอนเต็มถึงแล้วนั่นได้เฮ็ด เพราะเขาภาพ
เอาบ่เบียร์
ไอ้ยี่จะเฮ็ดหยังมัน จะจมมุ่นดิ
เจ็บ
เฮ้ยจะเฮ็ดหยังจะจมมุ่นดิ โอ้ยก็ว่าท่านก็ขึ้นว่าท่านกันนี่
อยากจะเฮาบ่ได้กินเนาะสมเนาะ โอ้เอาแล้วพอแล้วมันดื่มน้ำแหน่มันสิเบิดแบตก่อน
มัน
อยากจะเฮาบ่ได้กินเนาะสมเนาะ โอ้เอาแล้วพอแล้วมันดื่มน้ำแหน่มันสิเบิดแบตก่อน